สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาพบกับช่องย่าสายป่านจ้ะ มื้อนี้ย่าสายป่านออกมากินข้าวอยู่ปั๊มนำแม่ป้าจ้ะมื้อนี้ ออกนอกบ้านนะมื้อนี้ ออกนอกทุ่งจ้ะ บ่ได้ไปดำนามื้อนี้ ปู่สายป่านก็ไปแพ ย่าสายป่านบ่ได้ไปนำ เรามากินข้าวนำอันแม่ป้าเพิ่น มากินข้าวนำแม่ป้าเพิ่นอยู่ปั๊มน้ำมัน คุณป้า สวัสดี FC ค่ะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน มีหยังบ่ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับอันทอดปลาแห้ง ลาบหมูเนาะ ตำบักหุ่งเที่ยงพี่น้อง
แซ่บขนาด โอ้ย คือแซ่บเลยเนาะ
ลวกเส้น เศษเอามากินนำพี่น้อง อันเอามาว่านนี่ อ่อนอุลัวอยู่คือเก่า ค้างคืนแล้วยังอ่อนอยู่ พวมเที่ยงจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ
เจ้าก็บอกพัดลมมาแน่เลย
เพิ่นขายน้ำมันแน่ เสื้อผ้าแน่อยู่นี่ เพิ่นตัดผ้าเนาะ แม่ป้าเพิ่นหยิบผ้า เขาซิป ส่งซิปเสื้อ
กางเกงขาย
เขาซิปส่งซิปเสื้อ ตัดกางเกงขาย มาชมได้ ปั๊มน้ำมันบ้านตาลจ้ะ อยู่อำเภอนาหว้านี่ล่ะ จังหวัดนครพนม
ถ่ายลายมา เดี๋ยวไปถ่ายลายมันใกล้ๆ มันไป ถ่ายกางเกง
มีหลายลายกางเกงเพิ่น ผ้าเบี่ยงก็มีติ นี่จ้ะ กางเกงทรง มักลายใด มาเลือกเบิ่ง กระเป๋าช้างก็มี นี่จ้ะ เป็นกระเป๋านำ กระเป๋าก็มี อันนี้กระเป๋าใส่โทรศัพท์พี่น้อง เพิ่นหยิบเอาก็ได้ หยิบคือกัน เพิ่นตัดซิ่นแล้วเพิ่นก็เหลือซิ่น เพิ่นก็มาหยิบเป็นกระเป๋า ใบละ 30 บาทหรือ 40 บาทเนาะ 40 บาทจ้ะ มักลายใด เพิ่นมักสวยมักงามได้แม่ป้าผู้นี้ ดอกไม้ดอกตอกมีเบิดคู่อัน อยู่นอกทุ่ง บรรยากาศดีพร้อมมื้อนี้ ปั๊มน้ำมันจ้ะ ดอกไม้ก็งามขนาด จ้ะ นี่นำร้านเพิ่น เป็นซิ่น ซิ่นเพิ่นก็ตัด สุดแซก เพิ่นก็มาขาย ในบ้านเพิ่น เป็นเสื้อมักลายใด กางเกงเป้าขาดหรือกางเกงแอวน้อยแอวใหญ่ ยับออกยับเข้าได้ จักรเพิ่นก็มีสามอันอยู่เฮือนเพิ่น ใส่ยางยืดจ้ะ มีผ้าไปพร้อม ขายน้ำมันไปพร้อม ลาวดูๆ แต่แม่ป้าผู้นี้ นี่กับพ่อลุง <laughs> พ่อลุงก็กินข้าว พร้อมกินข้าว มาจ้ะ พักกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ จ้า แซ่บๆ กินข้าวอิ่มแล้วมาเฮ็ดขันหมากเบงพี่น้อง ขันหมากเบงใส่ฮ้านพระ แม่นบ่ จักชั้น
มีห้าชั้น
ห้าชั้น
ใบตองบ่มี
มา อึดใบตองติ ขันหมากเบงขึ้นฮ้านพระมื้อ 15 ค่ำ สิได้ออกเมือก่อนพี่น้อง ซื้อกระถางดอกไม้นำพ่อลุงเพิ่นเมือปลูกพร้อม ปั๊มน้ำมันทางออกจ้ะ เบิ่งต้นดอกไม้เพิ่นนี่ ต้นอันนี้งามๆ คือช่อดอกไม้ คือขันหมากเบง
ได้เอาดอกไม้อันนั้น
นะ จ้ะ จะไปปลูกดอกอันนี้ล่ะ สามสี เออ สีหยัง เป็นกระถาง เป็นกระถาง อันใด
ต้นดอกไม้น่ะ แดงๆ น่ะ
ย่อขึ้นรถละ ดอกไม้ก็สวยๆ งามๆ นี่บ่
เอา มันหยังจำปา
น้องท่านได้โตน เบิ่งต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ต้นยูคาด้วยนี่
พา
ต้นบักใหญ่
ย่าสายป่านพามาเบิ่งน้ำพาย มีเด็ก
ตกแห้งนี่มันจะโตน
จำปา ลงมาดิเร็ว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 
สายนี่มันจะ ตอนพักลงนี่เนาะ ไปฮอดแท้ปูใช้ป่านนี่ ไปฮอดแท้ น้ำสายเดียวกัน มาเลาะเบิ่ง คิดว่าน้ำมันหลายน้ำมันไม่หลายพี่น้อง เอ้าจำปาก็มานำ จำปาแล่น เลยอย่าลงไปเด้ วัยรุ่นมาเล่นน้ำน้ำบ่ทันได้
เดี๋ยวมาเล่นมาลองรถ
มาลองรถ มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงซื่อๆพี่น้องเอ้ย
น้ำบ่ได้โตนเด้คันโตนมันสิหล่นเบิดนั่นเลยเด้
มาในดอนนี้เพิ่นว่าเห็ดมันเห็ดปวกเคยออกได้อยู่นะ มาเลาะเบิ่งเห็ดนำพี่น้อง เห็ดปวกก็เห็ดอยู่ค่ะออกอีกเด้ มันจะมีน้ำต้นไม้ใหญ่
จำปาห้องหยังเดี๋ยวนี้
จำปาก็มาเล่นนำ
เอามันขึ้นรถมานำเด้
เห็ดมันเคยออกอยู่ อยู่ห้องใหม่
ไปนำคู่หมองจำปานี่เวลาขับซาเล้งไปยามใดก็ได้
ไปนำคู่หมองจ้า โอ้ยุงกัด มียุงพร้อมเด้พี่น้อง
มันสิแล่นไปไสล่ะหั่น
ออกค่ำแล้วมียุงพร้อม
จำปามานี่
ไปไปเดินเดินจำปา
สิแล่นไปสิ
เบิ่งปลานี่เด้อ เบิ่งเขาเบิ่งปลานี่นะ เอ้า เห็ดปวกก็มีแกะ แรง เอ้าเห็ดปวก เห็ดปวกแป้ง มาเบิ่งดูดิ ไป โศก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  เนี่ย แม่นตัวนี้
เอา
เฮ้อ เห็ดปวกได้เสยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำ
ได้เห็ดปวกเสยก็บ่เห็ดปวกได้เสย ควายแม่
โอ้ เคลียร์เบิ่งหมูมันก็เด้อ
น่าจะเอาตะกร้ามานำเนาะ เด้
ว่ามันสิบ่ออกให้แล้ว
นั่นๆๆๆ
โอ้ ดอกใหญ่เลยนี่ปวกน้ำนองอ้าวขาใหญ่ๆพี่น้อง โอ้โหหมาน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  ถึกฝนมันละเฒ่า มา
จำปา หั่นๆๆ นั่นนะ
มันบอก โอ้เปิดตรงออกก่อนโอ้ถึกฝนเน่าเบิดอันนี้
มารอเบิ่งน้ำได้เห็ดปวกเมือนำ
นี่แหละเพิ่นว่าไปป่า
เอ้า
เพิ่นสิหมาน เพิ่นว่ามัน
เกือบหงายหลังบ่
นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่งกระเหก็ โอ้ พี่น้อง พี่ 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 เปิดขึ้น
โอ้ ใส่ถุงเสือไปเลย
ใส่ตองพี่น้อง ลกเอาเลย
ใส่ใบไม้ บ่ใส่ตอง
กับใบตองกุ้ง ใบตองสาด ใส่ใบตองสาดด้วยพี่น้อง จ้ะ โอ้ เบิ่งหมู่มันหลายหม่องก็เด้อ
เอา สรุปมาเฮ็ดคลิปพามาเบิ่งผายหรือว่าพามาเบิ่งเห็ดนี่
มาเบิ่งผาย มาเบิ่งน้ำโตน
ได้เห็ดเมือนำ
น้ำบ่โตนได้เห็ดเสย
พาไปหาหม่องอื่น
เอาหมู่มันปาไว้นี่ก่อน เปิดทั้งเทิงอยู่ก่อน
คือบ่เอาใบนี้สันหอ
ใบดิบมันน่ะ เออ เปิดใบตองขึ้นมาสิ
จำปา
มันมีทางไหนก่อน
หยุด แม่ยุงกัด เร็วๆ ทุ่งนา ทางเมือจ้ะ เถียงนาผู้ใด ทางเมือจ้ะ มาแต่ผาย มีแต่ไฮ่ มีแต่นา จำปาก็มานำ ทางบุญงามงาม ท้องฟ้า เสียงกบเสียงเขียดฮ้องจ้ะ ไม้ไล่นก
ต้นไม้เนาะ